สวัสดีค่ะ นี่เออ
เอาคือสวยแท้เค
โอ้ยเจ๊ไก่ให้หนูนั่งเก้าอี้ซะ
เจเคบอกคือสวยแท้
มาแล้วพี่น้องหลังจากห่างหายไปสามสิบปี
มาใด ไม่ได้ทายเกินนี่โอ้ไง
บอควรหัวแต่คืนมา
เมื่อไหร่นี่บ่
ก่อนหัวกับขึ้นมาพี่น้องก่อนไปอยู่ทางใดโบ
ควร
มานาน้อยก็ได้ พอกลับขึ้นมาหา
จากบางมื้อ
เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าต่างคนต่างเมื่อยต่างล้า
บางมื้อเห็นหน้าเห็นหน้าคู่ไกลแล้วเมื่อยกับบ่กล้ามาหาเราดิ
พอมายามใดแล้วมีแต่จม
หน้าแล้วอยู่เขาหากันอยู่
หน้าแล้วอยู่พี่น้องแล้วก็ ช่วงนี้แล้วก็รับรับหลายรถรถบาท
รับบทบาท รับบทบาทอย่างเนี้ยตัวโกงก็เป็นนางเอกก็เป็นพระเอกก็เป็นในตัวเดียวกัน
น้องหนวดกำลังกลุ้มใจอยู่
หลอดเห็ดโทรศัพท์ตกมาเนี่ย
โทรศัพท์ไป ไปสอบมาแล้วก็คือเก่าไปสอบมาแล้วก็เฮ็ดบ่ได้
ขั้วแบตพังเลย อันนี้
ใส่บ่ได้
อันนี้น่าจะขั้วแบตพังเบิ่งทรง
เขาประกันอายุสี่นาทีนี่แหละผ่านสี่นาทีไปแล้วคือจบข่าว
<laughs> ประกาศสี่นาที
ไปรักษามาแล้วสี่พันห้า
ว่าเป็นแต่ไปรักษาตัวแล้วล่ะอยากได้ซื้อใหม่อยู่
ซื้อใหม่ต้องซื้อใหม่อยู่แล้ว
ซื้อไม่ก็พูดแล้วหลักเกี่ยวเข่าพูดแล้วไม่ได้ซื้อ
ไอโฟนน่ะมันดีอยู่เด้แต่ว่าถ้าเฮ็ดมันตกมันหยังนี่มันก็
ตอนนี้ตอนนี้เข่าท่านบาทอยู่
มันไปเลยเห็นตรงปึ๊บไป
อันตราย
ไปซื้อ
เลย
สิพาไปซื้อนั่นแหม่มื้อที่ไปเบิ่งแหม่ยี่ห้อหยังเกาะ
วีโว
vivo
งามบักคัก
สิไปซื้อเอาอยู่
บอ จะ
หมื่นห้า
จะ
เดี๋ยวหาเงินก่อน
มันใส่ฮอตปิดวง
เป็นแต่คนใส่อยู่บ่ดับอันดับอัน
แบบทุกหาวี ผู้ใครทุกหาวังคารเดี๋ยวก็ไม่ได้ห้ามค่ะกระซูในห้าวันนี้
เป็นแต่ เป็นแต่ซุ่มแห มันรับบ่ได้แม่นบ่
มื้อนี้ก็สิมื้อนี้ก็สิเป็นมื้อแรกก็สิสิได้เต้ยก่อนไว้แล้วพี่น้องแต่รอชมรอฟังกับมานะน้อยเพชรบ้านแพงกับผลงาน
มันดับ
เอา
เพลง เพลงหยัง
สุดแท้แต่ดวง
สุดแท้แต่ดวงสุดแท้แต่ดวงก็แล้วแต่ดวงพี่น้องคันมื้อนี้อารมณ์ดีก็สิลงให้ก็สิลงให้เต้ยอยู่มื้อนี้คันลงบ่ดีก็พู้นล่ะ
ให้เตยแน่
หลังปีใหม่จั่งว่ากัน
เตยคือเก่าหั่นล่ะ
แซวไปตามลมตามสายลมสายน้ำจะนำพา
เป็นจั่งใด มื้อน่ะฟังน่ะเป็นจั่งใด
มันก็ม่วนอยู่ ก็ได้ก็เป๊ะล่ะ
ก็ม่วนแบบของเราล่ะเนาะ
ก็สเต็ปเรานี่แหละบ่ต้องลอกเลียนลอกเลียนแบบไผเราก็ อยู่แบบของเรา แบบสไตล์เราเอกลักษณ์ของเจ้าของนี่ล่ะ
แม่น
แล้ววันนี้อั่นลำเพลินก็บอกไปแล้ว ลำเพลินก็บอกอั่นน้องฮักแพงไปแล้วว่านี่เกิดอุบัติเหตุนิดนึง
นัด ชุด ใส่กัน
ครับ มานาบ่ได้อ่านแชต
น้องมานะแฮ่งบ่ค่อยอ่านแชตอยู่ถ้าเฮ็ดงานนี่มันบ่หยัง
ก็เลยว่าต่อไปนี่บ่มีหยังบ่ต้องพิมพ์หาอ้ายมานะมีหยังคือบุกเต้นเลยเพราะอ้ายมานะบ่บ่ได้ภาษาอังกฤษปานใดต้องพิมพ์เป็นภาษายุโรป
แม่น <laughs>
ก็เลยว่าหนูพิมพ์หาอั่น พี่มานะแล้วแล้วบ่อ่านหนูบอกว่าให้ใส่สีฟ้า เมื่อวานนี้ก็เลยเป็นสีฟ้ากับสีอ่า
หมวก
ม่วงมื้อนี้ครูก็เลยบอกว่าเพราะมันเป็นโชว์ออกมาโชว์ครูมันต้องใส่เป็นคู่สวยงามพร้อมเพรียง
ต้องลองคู่บ่นี่
เออฮะ
ต้องลองคู่บ่
ลองคู่ถ้าเป็นถ้าเป็นข้อลาดให้ก็ได้ คำหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งทำนั่นแหละพอ
โอ้ย
ไอ้สามคำก็พอ
เปิดผากลางเห็นไฟแจ้ง
ลำเพลินมา
เอาไว้ให้
สว่างตาเมื่อนี้
แล้ว เสียงเจ้า
มีชุด
ของ
สาว
มีชุด
หมอลำเพลิน
น้อย
มีชุดจากเพลงเพลงชุดจากผียืมบ่ให้ยืมจากมือเนี่ย
สุดอะไรครับ
ชุดเพชร
กูเคยใส่สุดอย่างแบบว่า
บ่ใส่บ่ได้บ่ให้ใส่บ่ใส่บ่อย่าไว้ใส่ลำดวนใส่มือครับได้สิขึ้นชุดเพชร
เสร็จแล้วสาวลำ
จะหา
เขาจะขึ้นชุดเพชรได้สาวลำดวน
เอาสุดเพชรว่าได้อยู่ได้อยู่
ว้ายว่าเป็นตาเต้นนะจัดเต็มแต่มือนี่
เมื่อก่อนจะพึ่ง แสงใส่สุดไฟแสง
ไปยำจีซ้อนให้เขาหัว
ไม่ไม่ยืมดอกทั่วสิลง แม่สิไปหา
บอบบ่ค่อยมีทวนแล้วซื้อมือนี่น่ะ
แต่แม่สิไปยืม สิไปยืมพ่อใหญ่หลอดให้ดอก
บ่ค่อยมีทวนแล้วแม่แม่แล้วตอนนี้แล้ว
ชุดพ่อใหญ่หลอดอันนั่นแม่ แล้วใส่เล่นตลกกันน่ะ
แม่แม่ไปเบอร์แล้ว
ใส่คืออยู่เด้เนาะ
เออ ชุดพญายหลอด
ยืมชุดพ่อหลอดก็ได้ดอกบ่ต้องยืมชุดมานะยืมชุดพ่อหลอด
เออ ชุดพ่อหลอดเออ
มันจะคือจากสาวลำดวน
สุดอะไรได้อยู่
ที่ก็ฮูดบ่ได้นั่นข้างหลังกันน่ะ
ถึงเกียร์ผู้มือนี่
เอาเหรอ
เอาเมื่อนี้สิ
ค่ะหันใจหันใจหันใจบ่ออก
เมื่อแสงแสงเมื่อนี้สิฟอนเซตเอมาแสง
บลูค่ะแล้วแต่แม่ค่ะเพราะว่าเซ็ตเพราะว่าเซ็ตเอ็ดอะเหลืออยู่ขางละขางละสามคนหรือขางละสี่
ไปยำจีซอน
เอาเอาฟังอย่างน้อยก่อนมันเป็นจังไดเป็นจั่งได้เป็นจั่งใดขึ้นบ่ฉากสามมื้อนี้
แซวไปตามลม ตามสายลมสายน้ำจะนำพา ทุกข์หรือโศกแล้วแต่โชคชะตา
สอน
น้ำจะลดฟ้าไม่เห็นฝั่งเห็นแดน ชีวิตเอ๋ยเป็นคือเรือดนขึ้นหากแล้วจำใจฝืนคิดไว้ละบ่แม่น บางเมื่อเว้าแม่ธรณีโชคบ่ดีนั่งเหานั่งแค้นคนรักบังแต่งกันเป็นแฟนต้องมานั่งคับแค้นเพราะคู่แข่งเขากืน ห้างไก่เยินเดินมาพรันเคืองห้างไก่เยินเดินมาพรันเคืองบ่ทั้งเทิงกะไทยอยู่ทางหน้าพรันไหลข้างห้างบ่อยากห้างก็มีสิ่งเป็นไปความเหงาใจคนเฮาได้นั่งเหงามองฟ้าบอกใจว่าชาติก่อนแย่งของเขา ชาตินี้เราจึงต้องนั่งมองไม่ ชาติก่อนทำเขาห้องให้ผลกรรมทำไว้ชาตินี้เลยตามมา ความเป็นบ้าละใจคนเสียท่าความเป็นบ้าละใจคนเสียท่าเบิดหอดขาตีนคะแนนเพิ่นให้กับพ่ออะไรแค่ศูนย์ใจบาวุ่นนอนป่วยสักคักหนักจนลงนอนข้างดักมวยหนุนซ้อม พร้อมลงทุกวัน หน้าตาฉันไม่อยากจะล้างจะสีจะแต่งอวดใครเมื่อกะใจมันไม่มีทำสิ่งดีๆทำได้แล้วอวดใคร เห็นแล้วใจบอกขาดอยู่ตามศาสตร์บ่ต้องหวังอันใด โอกคักคักมือกุมหัวนั่งให้ มีบ้างไหมว่าสวรรค์เป็นกลาง ความฝันข้างลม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 ความฝันข้างลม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 จูบแต่ลมแต่ลมเอ้ยจมแต่เกิดเอ้ยเกินกำอยู่ในแนวสะได้บ่ใจวีใจวอนดังก็ฟ้อนมีไฟบ่ห่วงไฟละวันนั้นบ่ห่วงไฟ ละวันนั้นเออ
เออก็ได้อยู่ แต่ว่า ว่านานี่ร้องเพลงมันสิมักมีคำที่เป็นแบบว่า เป็นแบบเคยจำที่ไอ้โชคเคยเว้าบ่ เวลาร้องเพลงมันสิเป็นแบบมันสิมีอันบ่ชัดแล้วมันสิมาเออมันสิมักเป็นแต่อันนี้มันสิเป็นเอกลักษณ์ของเธอแต่ว่าตามที่ปกติแล้วนั่นคันแม่นปรับได้ก็คืออยากให้ปรับให้มันเป็นคำที่ชัดแหน่เธอสิมักแบบว่า เอาอาทิเช่นคำใดเอาที่เจ้าของที่สิมักมันสิมักเป็นแบบว่าเป็นคำ
มันรวบๆไปเล่นบ่
เออมันสิรวบมันบ่ชัด แต่ว่าอันนี้มันสิเป็นเอกลักษณ์ของเธอเนี่ยแต่มันสิเป็นเอกลักษณ์ของเธอแต่ว่า ตามความเป็นจริงแล้วนั่นมันบ่ได้มันมันต้องให้มันเป็นคำที่มันชัด แต่ถ้าเว้าเป็นเป็นเป็นตัวของตัวเองน่ะคือมันเป็นเอกลักษณ์ของเรา กับสเต็ปร้องเพลงส่ายหัว สั่นหัวสั่นหยังนี่เราต้องปรับให้มันได้บ่ให้มันสั่น
เอาได้ เราต้องปรับอันนี้บ่
เออต้องให้มันบ่ต้องให้หน้าเรามันสั่น
บ่ได้แหม
เวลาเราเอื้อนเวลาเอื้อนหลายๆนี่มันสิมา
แซ วไปตามลมตามสายลมสายน้ำจะนำพาทุกข์หรือโศกแล้วแต่โชคชะตามันมันเป็นจริงๆด้วยเนี่ย
มันสิฝืนเก่งๆเจ้าของแหล้วมันแต่เขามันเข้าไปก็สุดเหวี่ยงสุดนี่ไปแซ่
อ๋อ
อารมณ์
อ๋อใส่เต็มอันนี้แม่เต็มคาราเบลแม่
เออเต็มสปริงไปเลยบัดนี้เต็มคาราเบลไปเลยบัดทีนี้
เต็มอันนี้แม่
นั่นล่ะคันปรับแล้วเราค่อยๆปรับไปเองเออ
ถ้าปรับได้มันก็เบาได้อยู่แต่ว่ามันสิมันจะลองว่าเต็มแบบนี้นี่มันก็สิ
ก็ให้มัน
ลองแบบ
นั่นล่ะค่อยๆเป็นค่อยไปบ่มีหยังที่มันสิปึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบึ้มโลดดอกเราต้องค่อยเป็นค่อยไป
ลองแบบแบบพระเอกบ่
เออ
หวานหวานบ่
แม่นเป็นชึบๆหวานๆมาฟ้อนกันฟ้อนก็เริ่มดีขึ้นมาหลายแล้ว สวยงามตามท้องเรื่องอยู่
ฟ้อนอะไร
ฟ้อนนี่ล่ะฟ้อนออกฉากประกอบฉากฟ้อนเสริม
ฟ้อนฉากเริ่มงามไป
ก็โอเคก็ได้ บัดนี้ฟ้อนนั้นเริ่ม อ่าฟ้อนนั้นลำเพลินเจริญใจก็เริ่มสิโอเคกันแล้วเริ่มสิเข้ากันแล้วเข้าคู่เข้าหยังฟ้อนไปไปตามงาน
น่าจะ
ตามงานให้มันได้
จะเข้าได้สมรูปแบบน่าจะมันปิดวงพอดีเขา
อืม
<laughs>
แต่ว่าเบิ่งกันประสานงานกันดีๆมื้อนี้ใส่สีหยังบอกกันไปแต่เว็นเลยห่าลางเที่ยสัญญาณบ่มีคือจั่งมื้อนี้สัญญาณบ่มีบัดนี้เราสิตอบกันได้บัดนี้ผู้หนึ่งใส่สีหนึ่งผู้หนึ่งใส่สีหนึ่งบัดนี้คือบ่เราบ่ได้ซ้อมเดะ มันต้องแบบสวยงาม นั่นล่ะโชว์เฮ็ดออกมาดีแล้วสิมีโชว์ใหม่อีกว่าสินัดซ้อมมื้ออื่นนี่คือสิ บ่ทันได้แน่ใจบ่บ่แน่ก็สิเป็นมื้อฮื้อ
โซ่ผมบ่
บ่แน่ก็สิเป็นมื้ออื่น
โซ่ไผ่
สิเป็นโชว์หยังไผโชว์หยังก็ถ้ารอชมพี่น้อง เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะ กลับมานัวหัวม่วนเว้านัวกันเล่นคือเก่านะครับรอชมว่ามื้อนี้สิล่ะใส่บักหลากับเต้ยมื้อนี้ล่ะเพลงนี้สุดแล้วแต่ดวงฉากสามสิเป็นจั่งใดพี่น้องถ้ารอเบิ่งเด้อตอนใส่ดนตรีสด
ค่ะ
ตอนเข้าประกอบฉากสิม่วนบ่สิเป็นจั่งใดรอชมเดี๋ยวไก่คันว่างสิไป สิไปถ่ายให้อยู่แต่ว่าก็บ่มั่นใจว่าสิได้ไปถ่ายว่าฮอไก่ออกฉากต่อกันเพราะว่ามานานนั้นเต้ยเข้า ถ้าเต้ยออกนี่มันสิได้ถ่ายอยู่เพราะว่าเรามีโอกาส สิได้สิได้ถ่ายเพราะว่าคันเต้ยเข้านี่
ถ้าเตยถ้าเตย
ไก่เองก็ต้องมาใส่ชุดเพราะสิออกฉากต่อไป
ถ้าเตยเขาเพลงหลักๆถ้าเตยถ้าเตยเขาเพลงอันเพลงสองเพลงสามก็จะได้ยินบ่
แม่น เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ